สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เพจ Double T นำรถดีๆ มาให้อีกแล้วครับ เป็น Mercedes-Benz E250 CGI ปี 2011 และที่สำคัญตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ 7 สปีดด้วยครับ ตัวรถมาพร้อมกับสีขาวโรงงาน ประกอบในประเทศครับ โดยรวมสมบูรณ์เลยครับ ทั้งเครื่องและเกียร์ มาดูภายในกัน memory นะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ภายในสมบูรณ์ครับ เบาะหลัง กว้างขวางครับ ภายในไม่มีแตกนะครับ ไม่มียับนะครับ ที่พักแขนม่านต่างๆ ใช้ได้สมบูรณ์มาดูฝั่งคนขับกัน ตัวเครื่องคันนี้รถยนต์คันนี้วิ่งเพียงแค่ 149,000 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมในส่วนของการตกแต่งแบบเอวังกาดนะครับ เกียร์คอพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยปรับสูงต่ำแบบ telescopic ได้นะครับ แล้วก็ระบบนำทางแผนที่ประเทศไทย สมบูรณ์สมบูรณ์ครับคันนี้ ไปดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรเทอร์โบ ภายในสมบูรณ์ครับ ไม่มีรอยแกะต่างๆนะครับ รถดีสมบูรณ์มาก ฝากด้วยครับกับ W212 คันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคันต่อไป วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ